สวัสดีครับควาปลอยร้อยเรื่องมวยไทยเอพิโซดที่299คลิปนี้พบกับบอตทวรุติระวงประทักกับทันจันตักนักทุกชาวกัมพูชยกลับมาแล้วช่วงรองโควิดไม่ได้ภาคมานานเสียงเริ่มบูดเพื่อไม่ให้เสียเวลาหาความรำคาญกับผมความปลอยอยไปบนไปแบบภาษาไทยซอดแรกด้วยภาษาไทยอีสานเป็นครั้งคราวพร้อมสาระและไราสาระเชิญ68กิโลกร,รัมนะครับเป็นโคตรมวย จากกัมพูชาก่อนนะคนแรกและมีดีกรีพวงท้ายนะครับเป็นแชมป์กัมพูชาถึง4สมัยด้วยกัน,นเราเรียกได้ว่าผ่านสังเวียนมาอย่างโชคโชยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าบนสังเวียนมีแต่คนมาสังเวยนักต่อน,นักแล้วแล้ววันนี้จะเป็นยังไงขอเสมญประมือต้อนรับนักสู้แห่งโตเลสาบท่านจันตอท่าน จันตักนักสู้มาแล้วขึ้นมาบนเวทีแล้วนะครับพร้อมเครื่องรางของขังจะบอกว่าวันนี้ผมมาแบบเหนียวๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรับฝีไม้ลายมือในรุ่นนี้เช่นเดียวกันนะฮะ68กิโลกรัมต้องคนคนนี้เท่านั้นนะฮะเป็นหนึ่งในทีมเย็บของแชมป์อ s สุ u c คราสอันนิวอิ u ุสุดีแม็พลานุภาพไร้ขีดจำกัดนะครับและการชกตั้งแต่ต้นปี2022มา5ไฟ ชนะนอกทั้ง5้าไฟเลยฮะโอ้โหผมไม่ต้องสืบแล้วว่าเป็นใครอยากจะเห็นการชวของเขาอีกครั้งแล้วครับมีเขาคนเดียวเท่านั้นนะครับและนี่คือสลามร้อยแห่งเมืองชนปะตะทอวอลเจียว เอาละเขาละปอตอทอวารกิระวงไทยไฟวาเคราวุฒบกักอกรอาจการย์าวลเอียงอุบลผู้ชี้ขัขดบนเวทีเป็นยังไงอะมามาจับห้ำกันอ่ะตรวจช็คสภาพความเรียบร้อยของกระจับว่างั้นเถอะในเวลาไหวครูก็ว่ากันไป มาสอดร,รู้สอดเห็นประวัติและสถิติการชกของทันจันตักอายุ28ปีน้ำหนัก68สูง172ชกมา76ครั้งชนะ60แพ้14เสมอ2มาดูขลามร้ายแห่งเมืองชนปตท,อทอวอรเกรียรวงอายุ25ปีน้ำหนัก68สูง178ชกมา161ชนะ131แพ้29เสมอ1 1 1 1 1 1, 1. สั่งเด้คำว่าส,สีหมอก็เสมอนั่นแหละเนาะฮะว่ากันไปไหวครูท่าพร้อมนั่งท่าพร้อมยืนเรียบร้อยไหวย,ยังไงโอ้โหมีกระเทือบท้าด้วยคุณทันคุณทันถ้าเป็นมวยไทยเขาเรียกว่ามวยไทยถ้าเขม์เขาเรียกว่าคุณเแมรกรรมาการตกลงกติกาโน่นนี่นั่นเข้ามุม ยกแรกแขกมานพร้อมที่จะนำเสนอเรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่16ตุลาคม2,565บางกอกไทยแลนด์ของเรานั่นเองอมมาลองปองแปง่งงองแงงงองแงงมาลิงมาลิงกิงก,ก,ก,กองสารนอกกองแกงมานองมาแนงมับพนะ <c oughs> เรียบร้อยโอ้โหเคี่ยวหมูตันก็มีสักยันมีครุดเต็มหน้าอกของทัน จันตักเป็นอย่างไรหายกินอยู่เมืองไทยมานานอ๋อยกแรกแคกมานักยานทาวรสับมือช็อกโอ้โหเปลยวปตทอของเรานี่แหละเหมือนนกหัวขวัญเลยทรงผมนี่นะ <c oughs> ย้อมผมมาแสดงว่าปตทนี่เข้าร้านเดียวกันไปย้อมก่อนสีเลยยังสดใสสีส้ม,สม ส่วนทันกันทักไปยอมที่หลังสีหมดเชิดไปหรือเป็นสีทองอ้าวยัดเข้าไปกําปันวัดดวงกันวัดระยะเยยอๆไปกางเกงขาวนั่นก็คือมวยขมแม่คุณจันคุณทันกันทึกอ้าจกันทักกันตกโอ้โห,ห,หวัดระยะหนึ่งสองโอ้เลขหมัดเน้นนะเนี่ยโอ้โห,หมัดล้วนๆยังไม่มีเขาไม่มีเตะอะไรเลย อา,อาจารย์าวรซับมือชกอีกครั้งอ๋อเบียดเข้ามากใส่หมวกกันน็อกกาดสูงเข้าไว้โดนเหมือนกันเย่ yeah, หมัดเย่ yeah, หมัดวัตรยะวัตรยะก็คืนจังหวะสองเสียบเขาเข้าไปเอกว่ายัางไงอัดข้ามุมอัดข้ามุมไม่ใค่อยสู้เหมือนกันนะเนี่ยดูมันตัวเล็กกว่าอืมแต่ไม่เป็นไรโอ้ โอ้ทั้อ้าอาประคัดลุงนี้แล้วก็สาวซ้ายขวาซ้ายขวาอือโอ้ปิดป้องตลอดไม่ทันไหมทันไหมโอ้อาประคัดอีก,อกว่ายังไงสาวโอ้โทบเหมือนกันสู้สู้สอือเขากเนี่ยถ้าเออจะกแต่น แล้วก็แตนตามข้าวยกมือปกป้องอย่างเดียวเอเอโอ้วเรียบร้อยเอาประคัดงานนี้อสองสามโอ้ปากกรบเลือดเลยครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอ่ะเป็นไงถึงไหนละออโอ้เรียบร้อยรับสิบอ่าแพทย์ประจำสนามเราก็ขึ้นมาโอ้โหเลด ประกาศเรียงไกลของเขานี่ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยยี่สิบไฟไฟนี่ก็เป็นไฟที่ยี่สิชนะรวดเลยสุดยอดเลยธรรมดาจะที่ไหนเนี่ยออืมไอ้ที่เก่งนะชนะเขาเรียกว่าชนะมาตั้งสี่สิบไฟสะดุดเพียงครั้งเดียวคือ,อโดนน็อกจากชาวบราซิลตั้งแต่ปี2องพตอนนั้นอนะจากนั้นมาเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ46ไฟไม่เคยแพ้ใครอแพ้ครั้งเดียวงานนี้เป็นไฟที่21ติดต่อกันเสียบเข้าไปเือว่าเป็นราชานอกเอาท์ก็แล้วกันนะอืม,อมโอ้เขาเรียกว่านี่แหละคือศักดิ์ศรีของมวยรอบแคมป์อิซุซุครับเมื่อครั้งที่26แคมป์อิซุซูเปอร์ไฟ โอ้โดนเหมือนกันหลังพิงเชือกเลยนะอะโอ้ะอะเอะอ,ะอ,ะอะจะอยู่เลยนะนะเห็นไหมออ่าว่ารห้องเตอะอะก็ตามนี้ก็แล้วกันประกาศออกมาว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะครับผั้เดียนเ็คนเวทีครับ นะครับและเป็นกำลังใจกับผู้ที่พ่ายแพ้ไปได้แล้วนะครับแน่นอนว่าเปลี่ยนสีทรงผมเอาว่าแมัเป็นเอาคลรั้งครั้งชนะทุกครั้งทุกครั้งจริงๆนะฮะแล้วเป็นนักชกที่ไม่เคยถอยอ่าใช่ลุยอย่างเดียวบางทีเราก็ต่างคนอยู่กันวการ่อยการแต่แต่ว่าที่เป็นสไตล์นะครับะทักใจหมดทุกครั้งยอดเยี่ยมเสมอครับยอดเยี่ยมจริงๆแล้วกลับมาเจอกันว่ชิราวด์ไทยไปนะครับ ขอขอบคุณจากคำปล่อยอร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวย,วยๆเฮงๆแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ